ไก่สดสดต้อง SPM สั่งออเดอร์โทร 098 317 9555 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ 100% โทร 095 185 9456 สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันศุกร์ที่ 9 มิถุนายน 2566 แรม 7 ค่ำเดือน 7 ปีต่อวันนี้ก็ห้ามทำการมงคลใดๆ นะ เพราะว่าเป็นทั้งอุบาทโลกาไม่ได้นะ แต่ก็สามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระ ทำบุญปฏิบัติธรรมได้ก็จะเป็นมงคลนะครับ ในทุกสถาน นะ เพราะฉะนั้น พูดถึงในเรื่องของความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในแรม 7 ค่ำนะครับ ความฝันก็จะเป็นจริง ตามคำทำนายโดยรวดเร็วเลย ก็ฝันให้ดีเข้าไว้นะ ฝันว่าได้เงินก็ได้เงิน ฝันว่าได้ทองก็ได้ทอง นะ ประสบความสำเร็จนู่นนี่นั่นอะไรก็ สุดแท้แต่นะครับ ดวงชะตาคนเรามันมีทั้งขึ้นและลง ทั้งสมหวัง ทั้งผิดหวังเป็นธรรมดา ในดวงชะตามันบอกได้ นะ มีลูกศิษย์ของอาจารย์คนหนึ่งโอ้มีปัญหามาก มีความทุกข์เหลือเกิน ตามดวงชะตาทุกข์ในเรื่องของหนี้สินชนิดหนึ่ง ชนิดหนึ่ง นะเขาบอกโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ วันนี้ต้องโอน วันนี้ต้องโอน ถ้าคุณเจอแบบนี้แล้วเป็นไง นะ แล้วเงินไม่พอด้วย นู่นนี่นั่น ใช่ไหม เลื่อนไม่ได้แล้วสารพัด นะ แต่ดูตามดวงชะตาแล้วก็ ยังไงก็รอด คืออาจารย์เวลาดูดวงเนี่ยดูในเรื่องของการเงินโชคลาภมักจะแม่น การเงินโชคลาภและในเรื่องของคดีความ ว่าใครจะติดคุกติดตาราง จะมีคดีหรือไม่นู่นนี่นั่น นะมักจะแม่นเป็นพิเศษคือทายว่ารอดก็รอด รอดก็คือรอดนะ ไม่รอดก็คือไม่รอด นะ แต่อาจารย์ก็ดูตามดวงแล้วโอเค ยังไงคุณก็ผ่าน พูดคุยเจรจาได้ประสบความสำเร็จไม่มีปัญหา เพราะดาวเป็นมนตรีดีในดวงชะตา เพราะฉะนั้นเนี่ยคือยังไงมันก็ผ่านได้รอด สุดท้าย ก็รอด เห็นไหม เพราะฉะนั้นอาจารย์แม่นที่สุดใน3โลกจะบอกให้ นะ ถ้าใครยังไม่เคยดูดวงชะตากับอาจารย์แนะนำให้มาดูนะ ถ้าคุณจะมาดูดวงในเรื่องของคดีความคุณเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นคดีอาญาคดีแพ่งนู่นนี่นั่น นะหรือสมมุติถ้าใครอยู่ในคุก อยู่และจะออกเมื่อไหร่ อาจารย์ก็ดูให้ได้ว่าจะออกประมาณไหนเพราะอาจารย์เคยบอกไปแล้ว นะก็ออกจริงๆตามนั้น นะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมา จะมาถึงเสียงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ นะครับนะ มาลีแดง <laughs> คุณจะได้เห็นมาลีแดงนะ ตัวซิดขึ้นเยอะเลยไปอยู่ในตุ่มมา มันสภาพอากาศ ไงก็ไม่รู้นะ สาธุขอให้เสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวยสำเร็จนะครับ ปัง อันนี้เดี๋ยวได้เซียมซีใบที่66โชคชะตาท่านในช่วงนี้จะเกิดปัญหาอุปสรรคที่ยากลำบากผ่านเข้ามาอย่างต่อเนื่องท่านจะต้องตัดสินใจให้แน่วแน่มั่นคง นะครับมีความมุมานะมีความเพียรความพยายามอย่างแรงกล้า จึงจะสามารถฝ่าฟันปัญหาต่างๆได้ สิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้จะมีความยากลำบากเข้ามามากมายหลายทิศทาง นะครับคือโอกาสที่คุณคาดหวังเนี่ย นะก็มีโอกาสที่จะสมหวังนะครับ ในเรื่องของความรักของคุณแม้จะมีปัญหาอุปสรรคขวากหนามขอให้คุณเนี่ยอดทนคุณก็จะพบกับความสำเร็จ ธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ค่อนข้าง ที่จะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะครับแต่ก็สามารถดำเนินการต่อไปได้ ในเรื่องของ การสมัครงานยังไม่สามารถหางานทำได้ คะแนนสอบก็ไม่ดีนะคุณต้องขยันต่อนะครับ พูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ก็มีโอกาสรักษาให้หายได้เป็นปกติ นะโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจ โรคไต โรคเยื่อบุกระเพาะอาหารอักเสบ นะ <coughs> ต้องระมัดระวังไว้ด้วย นะครับในดวงชะตา นะ สวัสดีนะครับอาจารย์ขายที่ดินนะ67ไร่2งาน93ตารางวานะครับแล้วก็ที่ดิน9ไร่3งาน53ตารางวานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะซื้อที่ดินนะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ มาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today นะครับว่าดวงชะตาในวันนี้นะครับประจำในวันศุกร์นี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมาพูดถึงในเรื่องของสีก่อนสีที่ควรเว้นในให้เว้นสีดำสีดำไม่ดีนะครับนะสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีฟ้าสีชมพูสีเหลืองแล้วก็สีเขียวเป็นต้น สีที่ดีสุดในวันนี้เลยก็คือสีชมพูนะครับสีชมพูนะอัญมณีก็คือโกเมนนะครับแล้วก็ทิศที่ดีประจำวันนะครับก็จะมีทิศตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ทิศตะวันตกเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่นะครับประจำในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับถ้าดวงชะตาของคุณเนี่ยมีชุดเสื้อผ้าใหม่นะครับในวันนี้สามารถเปลี่ยนชุดใหม่ได้นะครับจะมีทรัพย์มากนะก็เสริมในเรื่องของโชคลาภทรัพย์สินเงินทองได้นะครับ ต่อมาสระหัวใหม่ในวันศุกร์อยู่สุขเย็นใจนะครับตัดผมใหม่ในวันศุกร์จะมีลาภ ตัดเล็บวันศุกร์มีโภคทรัพย์ทาน้ำมันในวันศุกร์จะเสียทรัพย์นะครับ มาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิดประจำในวันศุกร์นี้นะครับว่าดวงชะตาในแต่ละวันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาเริ่มต้นนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับวันพุธกลางคืนเนี่ยดาวราหูก็ถือว่าเป็นกาลกินีประจำวัน นะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนหรือชาวลัคนาราศีกุมนะครับความคลั่งไคล้หรือความศรัทธาในสิ่งที่ยังหาเหตุผลไม่ได้จะสร้างความลำบากใจและอาจก่อให้เกิดความเสียหายให้กับเจ้าชะตาหรืออบายมุขต่างๆจะสร้างปัญหาและทำความเสียหายให้กับเจ้าชะตาให้ระมัดระวังโรคร้ายที่จะเกิดขึ้นและหาสาเหตุไม่พบของเจ้าชะตาแล้วก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับถ้าใครชักชวนคุณไปทำอะไรซึ่งเป็นเรื่องคอขาดบาดตายนู่นนี่นั่นผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมายเนี่ยต้องระมัดระวังให้มากนะครับดวงชะตาไม่ค่อยดีในวันนี้นะต่อมาดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอังคารประจำในวันนี้นะครับถือว่าคุณเนี่ยเป็นสีประจำวันนะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยเพราะความมุ่งมั่นตั้งใจของเจ้าชะตาจะส่งผลให้ได้รับผลตอบแทนหรือมีรายได้โชคลาภเข้ามาแบบง่ายๆ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคุณเนี่ยขยันเข้าไว้ดีที่สุดคุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภลอยเข้ามาอาจจะมีทิปมีสินน้ำใจมีเบี้ยขยันอะไรก็แล้วแต่ก็ถือว่าเป็นผลดีของเจ้าชะตานะครับต่อมาดวงชะตาของคนที่เกิดประจำในวันอาทิตย์ประจำในวันศุกร์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นอายุเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพโรคพยาธิต่างๆจะเกี่ยวข้องกับปัญหาทางสายตาปวดศีรษะบ่อยโรคความดันโลหิตโรคหัวใจ เส้นเลือดตีบอัมพฤกษ์อัมพาตสายตาต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับต่อมาดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์ประจำในวันศุกร์นี้นะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยเพราะความประณีตเรียบร้อยของคุณจะทำให้เกิดคนรอบข้างให้ความเกรงใจเคารพซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นผู้หญิงนะครับหรือถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะมีลักษณะดังกล่าวหรือเป็นคนที่เจ้าสำอางชอบแต่งตัวก็ได้นะครับ ต่อมาดวงชะตาคนที่เกิดประจำในวันพุธนะครับประจำในวันศุกร์นี้ดวงชะตาคุณจะเป็นอย่างไรบ้างถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีเกณฑ์การตกลงเจรจาสัญญาที่เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์นะครับที่อยู่อาศัยจะมั่นคงขึ้น หรือเจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การติดต่อเจรจามากขึ้นซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับมีโอกาสในเรื่องของเงินเงินทองทองจะมีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่นที่ดีในดวงชะตานะครับต่อมาดวงชะตาคนที่เกิดในวันเสาร์ประจำในวันศุกร์นี้นะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาอุปสรรคหรือปัญหาเก่าๆที่มีเข้ามาทำให้ต้องเครียดนะครับมีความวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลาหรือจะเหน็ดเหนื่อยกับผู้ชายซึ่งเป็นคนที่รูปร่างผิวคล้ำรูปร่างใหญ่นะเป็นคนที่พูดน้อยแต่พูดแต่ละคำพูดออกมาได้แสบสันนะครับต่อมามาพูดถึงดวงชะตาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีประจำในวันศุกร์นี้นะครับก็ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยเพราะความรู้ความสามารถส่งผลให้เจ้าชะตาได้รับการไว้เนื้อเชื่อใจ และได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากสังคมทั่วไปคนรอบข้างหรือผู้ใหญ่ที่มีความรู้ซึ่งเป็นนักวิชาการซึ่งเป็นบุคคลที่มีลักษณะเป็นคนผิวขาวหรือขาวเหลืองรูปร่างผอมให้การช่วยเหลือสนับสนุนเจ้าชะตาเป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าคุณจะนำเสนอโครงการงานโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่ จะพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ในด้านใดก็ตามคุณจะประสบความสำเร็จในวันนี้เพราะผู้ใหญ่เชื่อถือในความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาเป็นอย่างดีมากนะครับ ต่อมาเลยครับจะมาพูดถึงในเรื่องของปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีอิทธิพลดวงดาวในวันนี้ นะจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็จะมีดาวพระจันทร์ย้าย ดาวจันทร์ย้ายช่วง 9:34 น.จันทร์ย้ายก็สู่ราศีกุมเล็งชาวลัคนาราศีสิงห์ มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภปาก นะในดวงชะตาของคุณ แล้วก็ดาวจันทร์ทับ เสาร์ช่วงเวลา 22:14 น.เนี่ย นะครับให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพทางสายตาโจรภัย การวิวาททะเลาะกับเพื่อน ฝูงต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะในดวงชะตาเลยนะครับ โอเคนะ ต่อมามาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันเลยนะครับ ราศีเมษในอิทธิพลดาวงานคุณ นะก็ยังอยู่ในภพลาภะคุณอาจจะเหนื่อยกับงานก็ต้องอดทนต่อสู้ นะครับในวันนี้เนี่ยคนในครอบครัวก็จะนำสิ่งที่ดีๆนำลาภมาให้ ในดวงชะตาของคุณ นะครับนู่นนี่นั่นลาภอะไรก็ว่าไปนะส่วนด้านความรักนะครับ การเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภถือว่าดวงคุณด้านการงานเนี่ยดาวพระราหูก็อยู่ภพวินาศ นะคือความเสียหายไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชาวราศีพฤษภมากนัก แต่ก็ต้องระมัดระวังคนอยู่เบื้องหลัง ถึงจะดีนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยในช่วงนี้เพื่อนฝูงและสังคมช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงานได้ นะในดวงชะตา ด้านความรักนะครับคู่ครองก็ออกสังคม ในช่วงนี้ส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นที่รู้จัก มากขึ้น ในดวงชะตาของคุณ ด้านการเงินการทองวันนี้ถือว่าได้เงินประสบความสำเร็จนะก็ขอให้โชคดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยนะในดวงชะตาอิทธิพลดาว การงานพฤหัสบดีในวันนี้ดีมาก นะครับผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมการงานประสบความสำเร็จความรักก็มีความสุขนะให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาในเรื่องของคำพูด ด้วยเช่นกันนะครับในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ กรกฎเนี่ยดาวงานของคุณเนี่ยวันนี้ก็ยังกุมรักอยู่ ก็มีโอกาสได้งานประสบความสำเร็จ นะครับนู่นนี่นั่นในช่วงนี้ <coughs> นะแต่งานคุณมันเป็นนิดอ่ะ มันไม่ค่อยได้ดังใจ นะครับด้านการเงินการทองของคุณ ดาวอาทิตย์ก็อยู่ลาภะการเงินก็จะได้จากทางไกลต่างถิ่นต่างแดน นะครับความรักในช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ถ้าใครยังโสดอยู่ก็โสดต่อไปดีที่สุด ถ้าคนที่มีคู่แล้วก็ต้องประคับประคองระมัดระวังอย่าทะเลาะกันเพราะความอดทนมันจะมีขีดจำกัด คือบางทีถ้ามีปัญหาอะไรคุณจะไม่ทนนะคุณจะตัดเลยเงี้ย ตัดเลิก ไม่เลิก <laughs> ไม่น่าจะเลิกนะเพราะความอดทนมีน้อยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ชาวราศีสิงห์ดวงชะตาของคุณเรื่องงานเนี่ยนะครับดาวศุกร์ก็อยู่วินาศก็ระวังความเสียหายปัญหาอุปสรรคนะครับด้านการเงินของคุณก็จะมีเกณฑ์การลงทุน นู่นนี่นั่น ลงทุนแล้วมันจะดีไม่ดีก็ต้องศึกษาให้ดี นะครับส่วนด้าน การเงินบอกไปแล้วความรักไม่ค่อยดีนะครับให้ระวังในเรื่องของเครดิตชื่อเสียงด้วย การทะเลาะกันเรื่องความรักต่อมาชาวลัคนาราศีกัน <coughs> ราศีกันในดวงชะตาคุณในเรื่องของงานเนี่ยอิทธิพลดาวพุธก็อยู่สู่พระ งานดีประสบความสำเร็จแล้วนะ ไม่รู้เป็นไงไปแข่งขัน <laughs> ต้องผ่านนะขอให้ผ่านนะแพทนะ ต้องผ่านนะ มันตกรอบมาเยอะแล้ว ไม่ใช่ทุนไปเป็นล้านนะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ขอให้โชคดีแล้วกัน อันนี้ในดวงชะตาก็ <coughs> ส่วนด้านการเงินการทองเนี่ยนะครับ วันนี้ก็จะมีโอกาสที่จะมีเงินมีทองเข้ามาประสบความสำเร็จนะ ความรักก็ต้องใจเย็นๆอยู่ห่างๆกันเข้าไว้ดีที่สุดนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลดวงชะตาคุณในเรื่องของงานเนี่ยจะมีงานใหม่ๆนู่นนี่นั่นติดต่อเข้ามานะครับ ประสบความสำเร็จด้านโชคลาภก็จะมีการเงินในวันนี้ก็จะมีเข้ามาด้วยความรักก็ดีในระดับหนึ่ง นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกด้านการงานของคุณเนี่ย วันนี้ถือว่าจะมีเกณฑ์การติดต่อเจรจานะครับ สัญญาธุรกรรมต่างๆนะแต่ก็ต้องระมัดระวังรอบคอบ การเงินก็จะมีรายรับเข้ามาที่ดีนะครับ ถ้าคุณคาดหวังใช้ใครมาช่วยเหลือคุณในวันนี้จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จ นะ แต่ถ้าคุณดีลงานกับต่างถิ่นต่างแดนนะครับ ก็จะเป็นผลดีในดวงชะตา ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนู ชาวราศีธนูเนี่ยอิทธิพลในดวงชะตาของคุณ ดาวพุธก็อยู่อาริให้ระวังในเรื่องของความรักไม่ค่อยดีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งทรัพย์สินมีรายจ่ายในดวงชะตา เอกสารก็ต้องดูให้ดี นะครับ ส่วนด้านการเงินการทองต้องขยันให้มากจะประสบความสำเร็จ นะครับ ขยันมากได้มาก นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกรเนี่ยดาวกัมมะก็อยู่ในภพปัตตนินะครับ ก็ถือคุณจะมีการดิวติดต่อเจรจาเรื่องงาน แต่คุณก็อาจจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่มนะด้านความรักก็อย่าทะเลาะกันบ่อยในช่วงระยะเวลานี้ นะครับ ส่วนมากคุณจะเป็นคนเริ่มก่อน นะต้องใจเย็นๆนิดนึงในดวงชะตาของคุณ ด้านการเงินจ่ายแหละเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ ญาติพี่น้องก็ไม่ค่อยดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุม ราศีกุมวันนี้ดวงชะตาก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาบ้าง นะครับ แต่ก็สามารถผ่านพ้นได้ อาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนนะครับ ด้านการงานก็ยังเป็นปัญหาอุปสรรคอยู่ในดวงชะตาของคุณในช่วงนี้ นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีน ชาวราศีมีนถือว่าชะตาชีวิตของคุณในเรื่องของงานเนี่ย นะครับ อิทธิพลดาว ประจำตัวดาวงานก็อยู่ภพการเงิน วันนี้ประสบความสำเร็จ เอ๊ะ เดี๋ยวขอฟังเสียงก่อน อ๋อ ฝนตกเปล่าวะเนี่ย ไม่รู้กันนะ หูอื้อหมดแล้ว เดี๋ยวใส่ที่ครอบหู งงไปหมด เพราะฉะนั้นการงานคุณดีประสบความสำเร็จ ส่วนด้านความรักเนี่ยนะครับคู่ครองก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนดีนะในการติดต่อสื่อสาร ส่วนด้านการเงินการทองมีรายจ่ายอยู่ นะครับการเงินในช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ โอเคนี่ครบ12ราศีแล้วเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติม ว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับนะ ยังสงสัยเลย ไอ้มณีแดงเนี่ยตามันฝ้าฟางหรือเปล่า หรือมันมองไม่เห็น คือหย่อนอาหารใกล้ๆปากมันก็จะงับงับงับก็ไม่ถูก สงสัย แก่แล้วมั้ง งั้นนะ ปั๊บ ใบที่หนึ่งนะครับ ปุ๊บใบที่สอง <coughs> ชึบใบที่สาม โอเคให้เวลา10 วินะครับเริ่มเจ๊หงอซาสีหงอจีป่วยเข้าชับ คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ฟ้า อัศวินถือดาบนะครับดวงชะตาคุณเนี่ยเป็นคนที่เก่งมีความรู้ความสามารถนู่นนี่นั่นมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การเงินก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ ในเรื่องของความรักว่าคุณจะไปต่อหรือหยุดเพียงเท่านี้ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สองคุณได้ฟ้า7 เหรียญเพราะในดวงชะตาคุณเนี่ยการงาน ของคุณเกี่ยวข้องกับธุรกิจต่างๆการใช้ความรู้ความสามารถทักษะเฉพาะตัวเป็นการดี การเงินก็จะมีผลกำไรที่ดีในดวงชะตา ความรักต้องใช้เวลาในการศึกษาดูใจกับคนที่คุณคบหาอยู่นะครับ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่3คุณได้ฟ้า ราชินีถือเหรียญนะครับในดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานเนี่ยถือว่าจะมีมุมมองใหม่ๆนะครับให้คุณเข้ามาแก้ไขปัญหาก็ประสบความสำเร็จดีในดวงชะตา การเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับมีรายได้เข้ามาอยู่ ส่วนด้านความรักของคุณก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ ในช่วงนี้มีคนให้ความสนใจคุณด้วยนะครับสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่3โอเคครบ12ราศีแล้วถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ